ทหารญี่ปุ่นได้เข้ามาลุกล้ำพื้นที่เพื่อสร้างฐานทัพในประเทศไทยด้วยความมีเมตตาธรรมของหลวงพ่อท่าน ท่านก็มักจะให้ชาวบ้านเข้ามาหลบภัยอยู่เสมอจนทำให้เหล่าบรรดาญาติโยมพากันเรียกท่านว่าหลวงปู่พริ้ง ด้วยวิชาความรู้ที่ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนมากับพระอาจารย์ผู้แก่กล้าพุทธาคมหลากหลายท่านรวมถึงการเคร่งครัดทางด้านปฏิบัติจนทำให้ท่านมีความเชี่ยวชาญและแตกฉานในด้านความรู้ต่างๆจนทำให้ผู้คนต่างเคารพศรัทธาอย่างมากมาย เคยมีเรื่องเล่าหนึ่งที่เล่าต่อกันมาว่าต่อให้ระเบิดจากฝ่ายพันธมิตรที่มักจะโปรยลงมาทำลายความมั่นคงของฝั่งทหารญี่ปุ่นในละแวกนั้นมากเท่าใดก็ตามก็ไม่เคยระเบิดมาถึงวัดบางประกอกได้เลยทุกคนที่เข้ามาขอหลบภัยในวัดแห่งนี้ก็มักจะปลอดภัยดีรวมถึงพระสงฆ์ในวัดด้วยเช่นกันและเชื่อว่าหลวงพ่อท่านได้ทำพิธีปัดเป่าให้บริเวณวัดบางประกอกและบริเวณใกล้เคียงรอดพ้นจากลูกหลงของระเบิดทั้งหลาย นอกจากประชาชนทั้งฝั่งธนจะให้ความเคารพศรัทธาท่านยังเป็นที่เคารพศรัทธาของเจ้านายที่มีเชื้อพระวงศ์ด้วยเช่นกันโดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทหารเรือในยุคสมัยนั้นและเกียรติคุณต่างๆของท่านยังทำให้พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์มาขอเป็นลูกศิษย์กับท่านด้วยเช่นกัน ถัดมาในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าหลวงพ่อพริ้งหรือหลวงปู่พริ้งที่หลายๆคนเคารพศรัทธาก็ได้ถูกแต่งตั้งให้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูประสาทสิกขกิจ และถัดมาในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบซึ่งตรงกับวันที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคมในวันนั้นหลวงพ่อพริ้งท่านได้กล่าวกับลูกศิษย์ของท่านให้ช่วยประคองให้ท่านลุกนั่ง จากนั้นท่านก็ได้ประสานมือของท่านอยู่ในท่าทำสมาธิ และจากนั้นท่านก็ได้มรณภาพลงโดยไปอย่างสงบภายในช่วงเวลาไม่นานหลังจากอยู่ในท่านั่งสมาธินั้นรวมสิริอายุได้เจ็ดสิบแปดปี ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาหลายสิบปีในการจากไปของหลวงพ่อพริ้งก็เชื่อว่ายังคงมีลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพยังคงระลึกถึงท่านอยู่เสมออย่างไม่เสื่อมคลาย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งประเทศไทยและพื้นที่กรุงเทพรวมถึงฝั่งธนบุรีถูกทิ้งระเบิดอย่างหนักผู้คนจำนวนมากต่างได้รับผลกระทบวัดวาอารามหลายแห่งก็ถูกทำลายไปไม่น้อย มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านในพื้นที่บางประกอกและบริเวณใกล้เคียงว่าในช่วงที่เครื่องบินฝ่ายพันธมิตรบินมาทิ้งระเบิดอย่างต่อเนื่องวัดบางประกอกซึ่งเป็นที่พำนักของหลวงพ่อพริ้งนั้นรอด